พวกมึงแน่ใจแล้วนะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
4 ปีที่กูหนีทหารมา
4 ปีที่แม่กูแจ้งเกิดช้า
4 ปีที่ผ่อนผันเรื่อยมาแล้วก็ถึงเวลา
จับใบดำจับใบแดงจับใบแดงจับใบแดง
หนูชอบพวกพี่มากเลยค่ะใช้เลยท่าเต้นแบบนี้เซ็กออฟไอ
ทุยแม่งไม่ทักกูเป็นสามโทนไปเลยล่ะ
เตีย หนูไม่อยากเป็นทหาร
เป็นทหารมันเสียหายอะไรเดี๋ยวปกประจำการเมื่อไหร่เตี่ยจะขอนางงามจักรวาลให้เป็นเมียหรืออะไร
ใครแล้วเตีย
นาตาลี
เอ้าพลาดอนยังไม่ว่าเอาเหรอ
เอ้าอียังไม่ได้เลิกกันเหรอเห็นแข็งหักนึกว่าเลิกกันแล้ว
ไฟแดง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 ฐานบกฐานขึ้น
จะบอกอะไรให้นะการเป็นทหารน่ะต้องเป็นสุภาพบุรุษในค่ายเป็นเสือร้ายในสนามรบสั่งยังไงต้องได้อย่างนั้น
เอาจ้าลงไปเลยรีบไปจีบเร็วชักช้าเดี๋ยวหมาก็ฆ่าไปแดกหรอก
จะมาจีบฉันเหรอ
จะบ้าแล้วตัวเธอใครจะมาจีบสวยก็สวยขาวอวบจมูกโด่งลูกครึ่งอย่างนี้พูดอะไรไม่รู้ปากอมอะไรที่มาเตะตัดขาล่วงเลยอีนี่นี่
อ้าว นี่คือพลทหารเอก ไอ้เรื่องติดคุกนั้นเป็นอาชีพของเขา
ถูกต้อง
นี่คือพิมพ์เขียวของเรือนจำทั้งหมดที่เราจะต้องหนีไปด้วยกัน ภูมิใจหรือเปล่าที่มีลูกน้องฉลาดแบบนี้
ชะเอ้ยชะพลทหารหน้าตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อนชะเอ้ยชะพลทหารหน้าตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อนฝึกกันหน้าด่านหน้าแดงทายิงทาแทงกลางแดดร้อนร้อนฝึกกันหน้าด่านหน้าแดงทายิงทาแทงกลางแดดร้อนร้อน
ตาขาไม่มีให้เลี้ยวมองขาเคี้ยวเคี้ยวพวกเดียวกันไปก่อนตาขาไม่มีให้เลี้ยวมองขาเคี้ยวเคี้ยวพวกเดียวกันไปก่อนอยากมีสาวนั่งสบตาตัดรูปดาราแปะฝ่าหัวนอนอยากมีสาวนั่งสบตาตัดรูปดาราแปะฝ่าหัวนอน
กลางคืนพอเพื่อนนินทาเอารูปดารามาวางข้างหมอนกลางคืนพอเพื่อนนินทาเอารูปดารามาวางข้างหมอนยิ้มกับรูปจูบกระดาษเอายิ้มกับรูป
เวลาคนเรามั่นกันอะทำไมถึงสวมแหวนที่นิ้วนาง ก็เพราะว่านิ้วนางอะนะ มันมีเส้นประสาทอะที่เชื่อมไปถึงหัวใจของเรา ถ้านิ้วสองนิ้วนี้แยกออกจากกันไม่ได้ แสดงว่าหัวใจของเราติดกัน
ไม่ออกอ่ะ
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉันฝากดาวบนฟ้า ร้องเพลงนี้ให้เธอฟัง หากฉันไม่ได้กลับอย่างน้อยได้เธอหลับ